ทางด้านของกาชาดกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสก็ได้ลงพื้นที่มายังอำเภอสุไหงโกลกค่ะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมนะคะแล้วก็พบปะสมาชิกเหล่ากาชาดในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก พร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่สมาชิกค่ะ เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง ที่ห้องประชุมดร.เจษฎานะคะ ที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกเมื่อวานนี้ค่ะนางไขแสงศักดานายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมและพบปะกับเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสทีมสุไหงโกลก พร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่สมาชิก รวมไปถึงการหารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย ตามแนวทางพันธกิจ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด ในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งในครั้งนี้นะคะได้มีนางสุชาดาพนรานายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก รวมไปถึงสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสทีมสุไหงโกลก รวมให้การต้อนรับด้วยค่ะ โดยในที่ประชุมนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสก็ได้กล่าวถึงภารกิจของกาชาดนราธิวาสค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ตามโครงการใจอาสาบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่ได้มีการจัดขึ้นอยู่เป็นประจำทุกเดือน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล อีกทั้งเพื่อเป็นการจัดหาโลหิต ให้แก่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และโรงพยาบาลสุไหงโกลก ให้มีปริมาณเพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ป่วย รวมไปถึงผู้ได้รับผลกระทบและบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ พื้นที่อำเภอสุไหงโกลกของเรานั้น ก็จะมีการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ หอประชุมทรายทองของที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ค่ะ